มาชมศิลปะนะคะแวนโกที่แอตแลนตาอาร์ตเซ็นเตอร์แอตแลนตานะคะน,นี้ซื้อตัวมา how much แต่ l i n g for one person ticket สี่สิบห้า forty five สี่สิบ oh สามสิบ sorry thirty five สามสิบห้าดอลลาร์นะคะก็เป็นเงินไทยก็พันกว่าบาทนะเดี๋ยวพาไปดูข้างในกันนี่ hey. วันนี้มาเที่ยว say something I'm here with Big โอเดี๋ยวไปดูข้างในอีกเลยนะคะ ไปดูข้างในกันอันนี้ซื้อตั๋วมาจากบ,บ้านแล้วนะคะก่อนที่จะมากัน oh, Eventually moving to Borinage, Belgium, to teach Bible studies to the poor. ชมแบบเป็นงานศินละปะนะคะแล้วก็จะมีอธิบายแบบประวัติของเวนโกนะคะว่าแบบอะไรยังไงนะนี่วันนี้มากับสามี mm hmm. เขาจะมีที่นั่งแบบให้ใฉายโปรเจคเตอร์นะคะชื่นชมแบบศิละปะแต่ละที่นะวันนี้คนก็ไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่ Go see Exhibit about Van Gogh. What is your favorite photo, Van Gogh? Not photo, painting. Painting. Oh, I like many. Sunflowers, Starry Night. I have many. Wait. ก็มาดูห้องนอนของแวนโคนะคะที่เขาแบบสร้างขึ้นมาจากภาพวาดน,นะว่า,วามีแบบลักษณะแบบนี้ขนาดอะไรก็ประมาณเท่านี้นะ,ะนี่จะเป็นจุดไฮไลท์นะคะมีแบบเป็นห้องโถงที่มีจอปโปรเจคเตอร์ที่แบบ ภาพอย่างนี้นะคะคนก็แบบมานั่งนั่งชิวชมงานศิลปะ It takes place in broad daylight with a sun that burns everything. <music> the moment I tell myself that someone will come to sit in front of this fire, it may be a just... little